แบบจำลองทางกายภาพสำหรับโรคประสาทเสื่อม จัดทำโดยนางสาวพุธิตา ภูฆัง รหัสนิสิต 60205902 การจำลองของคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับการแพร่กระจายและการรวมตัวของโปรตีนที่เป็นอันตรายกับสมอง ทำให้สมองเกิดความเสียหาย จนเกิดเป็นโรคทางระบบประสาทต่างๆ เช่น อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน และ ALS หรือที่เรียกว่า กล้ามเนื้ออ่อนแรง อเลน เกเรรี ได้สร้างแบบจำลองที่ไม่สนใจชีวเคมี ซึ่งโปรตีนที่เป็นอันตรายเป็นที่ทราบกันดีว่าเดินทางผ่านเครือข่ายของเซลล์ประสาทในสมองมากกว่าผ่านของเหลวภายนอกเซลล์ เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์มีเซลล์ขนาดเล็กที่ประกอบด้วยนิวเคลียสและแอกซอน ซึ่งส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังเซลล์ประสาทอื่นๆ ในแบบจำลอง โปรตีนที่เป็นอันตรายจะเคลื่อนที่ผ่านสารสีขาวโดยกระจายไปตามแอกซอน ในสสารสีเทา โปรตีนที่เป็นอันตรายถูกสันนิษฐานว่าแพร่กระจายแบบไอโซทรอปิก การสแกนสมองแสดงให้เห็นว่าโปรตีนที่เป็นอันตรายมักจะปรากฏขึ้นครั้งแรกที่ตำแหน่งของสมองบางแห่ง จากนั้นจะแพร่กระจายในรูปแบบลักษณะเฉพาะ โดยพวกเขาสันนิษฐานว่าเนื่องจากโปรตีนที่เป็นอันตรายรวมตัวกันในสสารสีเทา จนถึงระดับความเข้มข้นหนึ่ง จะเกิดการปรากฏตัวทางกายภาพ จากนั้นพวกมันจะกดดันเนื้อเยื่อของเซลล์ประสาททำให้เกิดความเสียหายของสมอง จากนั้นจะเกิดความเสียหายของสมองที่พบในผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาท